ยืดหลังขึ้นลูก เนี่ย มันให้สง่างามลูก เออ ดีแล้ว แล้วก็ดึงเข้ามา สายตาอย่าละจากมือขวาแล้ว ละ <laughs> สายตาอย่าละจากนิ้วก้อยขวา ถ้าตาละ สายตาละไป เราไปมองที่อื่น มันก็สมาธิเราหลุด สายตาดูที่มือขวา ชำเลืองดูมือ ชำเลืองดูที่นิ้วก้อยมือขวา ดึงเข้ามา ดึงช้าๆ หลักของมันก็คือเรารู้สึกตัวทั่วพร้อมว่า ตาเรานี่แทนใจ เหมือนใจเราคู่กับกาย กายคือมือเรา ใจกับกายอยู่ด้วยกัน แค่ก็ดึงเข้ามา เรารู้สึกตัวทั่วพร้อมตลอด เราดึงมือขวาเข้ามาที่สะดือ ที่สะดือ ปิดสะดือไว้ แล้วก็โน้มลง คนที่สามารถนั่งสมาธิได้ขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เป็นบุญเก่า เป็นการต่อยอดในชาติที่แล้วแล้วมา 70 ชาติ 20 ชาติ 30 ชาติ 40 ชาติ 50 ชาติที่เคยปฏิบัติมา มาต่อยอดกัน ถ้าคนไม่เคยทำ บ่มีทางเฮ็ดได้ แล้วก็โน้ม ใจเราอยู่ตรงนี้ ไม่สนเสียงอะไร สักแต่ว่าเสียง เสียงนก เสียงกา ลมพัดมาเย็นร้อน สักแต่ว่าเย็นร้อนแข็ง ใจไม่สน สนอยู่สมาธิ บัดนี้พ่อกับแม่ขนลุกไป พ่ออนุญาตให้เพิ่นเข้ามาในวัดได้เนี่ย เพิ่นเทวดา เพิ่นก็มานั่งคงจิตยืน ก็นั่งพนมมืออยู่เนี่ย อนุโมทนาลูกชายนั่งสมาธิต่อหน้าพระ ดึงโน้มไปที่สะดือเรา สะดือคือโซลาร์ ฝรั่งเรียก solar plexus เป็นต่อมไร้ท่อ ต่อมสำคัญต่อชีวิตเรา ตอนอยู่ในท้องแม่ 9 เดือน 10 เดือน 11 เดือน 8 เดือน 7 เดือน 11 เดือน เฮาบ่ได้หายใจเด้ บ่ตายเพราะหยัง บ่ตายเพราะสายสะดือ แปลกนะ เด็กน้อยอยู่กับแม่ตั้งแต่ท้องบ่ได้หายใจ มันบ่ตาย ก็คือตัวอาศัยสะดือ เรียกสายชีวิตตัวนี้แหละสำคัญมาก จึงเอามาใช้ในการนั่งสมาธิด้วย ระวังที่สะดือเราลูก สมาธิดีนะ บุญถิ่น สมาธิดี วันนี้เจอคนสมาธิดีสี่คน มะลิวัลย์ ชมัยพร จูน แล้วก็บุญถิ่น สี่คน ปฏิบัติได้ดี วางประกบไปที่ท้องนะลูก แล้ว วางประกบที่ท้องเสร็จ จิตเราก็อยู่ที่ ฝ่ามือขวาแล้ว เมื่อประกบแล้ว ค่อยเปลี่ยน จิตเราจากฝ่ามือขวามาอยู่ที่ฝ่ามือซ้าย เปลี่ยนจิตสายตาเปลี่ยนจิตก็คือเปลี่ยนสายตาจาก หน้าท้องมาอยู่ที่ก้อยซ้ายไอ้นิ้วโป้ซ้าย นิ้วโป้ซ้ายที่คว่ำอยู่ ทำเหมือนเดิมค่อยๆตั้งขึ้นเหมือนเดิมตาจ้องอยู่ที่นิ้วโป้ซ้าย ตั้งอยู่ ตั้งแล้วเนื้อหรอก ขอไปชงกาแฟนิดนึง ไม่ต้องสนใจเลย เราผ่านอะไรทั้งหลายในชีวิตมาเยอะแยะ เรามาทำเพื่อเราเองเพื่อจิตวิญญาณเอง เพื่ออุทิศให้กับพ่อแม่เรา ซึ่งสำคัญเนี่ย สำคัญมาก หลวงพ่ออยู่ในพระเหลืองทุกวันนี้ก็พ่อแม่ บวชแทนทดแทนคุณแม่ แม่ตายก็บวชให้แม่ตลอดชีวิต ทุกอย่างไม่ได้บังเอิญ ทุกอย่างไม่ใช่สิ่งบังเอิญ ทุกอย่างมีกรรมจัดสรร ตั้งขึ้นแล้วเนี่ย ตาจ้องอยู่ที่ ฝ่ามือซ้าย แล้วค่อยๆยก ค่อยๆยกขึ้นยกขึ้นช้าแบบเมื่อกี้แบบคุณพ่อ สายตาอยู่ตรงไหนใจก็อยู่ตรงนั้น สายตาอยู่ที่นิ้วก้อยซ้ายใจเราก็อยู่ตรงนั้นความรู้สึกอยู่ตรงนั้น เสียงอะไรจะมาคนจะปืนมาจ่อหัวไม่สน อยู่นี่นะ กลิ่นซากศพเหม็นฟุ้งมาอยู่ใกล้ก็ไม่สน กลิ่นหอมของเทวดามาอยู่ใกล้ๆก็ไม่สน สนใจเฉพาะสมาธิ สนใจอยู่ที่จิตเรา ถ้าเคยยกขึ้น สนใจอยู่ที่สายตาเรากับปลายนิ้วก้อยซ้าย ยกขึ้นในระดับ ยกขึ้นระดับสะเอวแล้วค่อยๆดึงเข้ามาสู่สะเอว ดึงเข้ามาสู่หน้าท้องดึงเข้ามาทับกับมือขวาที่วางไว้เมื่อกี้ เอาขั้นตอนง่ายๆอย่างนี้แหละ ตามขั้นตอนก็เสร็จ ขออนุโมทนาสาธุกับจิตใจที่งดงามที่เข้มแข็ง และเป็นสมาธิของโยมบุญถิ่น ศูนย์ปฏิบัติธรรมชัยวันพนารามแห่งนี้เปิดมา 7 ปี 6 ปี 7 พรรษา ก็จะมีคนยอดๆที่สมาธิดีๆมาไม่กี่คน และคนเหล่านั้นก็ได้เป็นผู้ปฏิบัติธรรมมาตลอด 7 พรรษาที่ผ่านมา ไม่ไปที่อื่น ตอนนี้มันเป็นที่ที่สัปปายะ ไม่ต้องมีอะไรหรูหรา ไม่ต้องมีอาคาร ใต้ต้นไม้ มีพระมาสอนแทน แล้วก็ดึงเข้ามา ดึงมองแล้วก็ดึงเข้ามาที่หน้าท้องเรา ตอนดึงเขาจะบ่สนหยังจักอย่าง ไม่สนลูกสนเมีย ไม่สนญาติพี่น้องนะ เพราะว่าขณะนี้เราทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่เป็นบุญใหญ่ มีเงินใน 10 ล้านก็ไม่มีโอกาสมานั่งทำอย่างเรา ไม่มีโอกาสครับ ถ้ามีเงินแต่ไม่มีโอกาส เขาไม่มีเวลาว่างเลย เขาจะต้องตายเดี๋ยวนั้นก็ตายไปกับธุรกิจเขา ตายไปกับเงิน 10 ล้านโดยที่เอาไปใช้ก็ไม่ได้ แต่เราเนี่ยไม่ต้องมีถึง 10 ล้าน แต่มี 4-5 ล้านก็ตามแต่เราก็ทำเรื่องทำแต่ว่าเราสามารถที่จะมานั่งสมาธิได้ เพื่อสะสมบารมี เก็บไปใช้ก่อนตายจริงๆ ก่อนตายจริงๆ ร่างกายมันเจ็บปวด แต่ว่าเราไม่เจ็บด้วย ใจเราไม่เจ็บ คือแยกกาย ภาษาอีสานเรียกจิต ม้างจิต ยกเอาจิตกับร่างกายแยกออกจากกัน ขณะนี้จิตเราคือสายตาแทนจิตนะ กับมือเราแทนร่างกาย จิตร่างกายมันพอดีกัน จิตกับกายพอดีกัน มันถึงเป็นความศักดิ์สิทธิ์ เป็นสมาธิ เจอคนที่สมาธิดีแล้ว ถ้าเป็นไปได้หลวงพ่ออยากให้บุญถิ่นทำทุกวันด้วย ทำไม่ต้องมา ไม่ต้องนานขนาดนี้ก็ได้ ทำแค่นี้ ทำแค่พื้นฐานที่เคยฟังเนี่ย สี่ขั้นตอนนี่แหละ ทำเสร็จแล้วก็แผ่เมตตาทุกวันทุกวัน เป็นบุญแล้วที่ได้มีโอกาสมาเจอกัน ได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมกันด้วยกัน บุญนี้อันโจรลักไปไม่ได้ กุศลที่ทำเนี่ย ที่นั่งสมาธิวันนี้ของบุญถิ่น เดินกลับไปบ้านมีโจรถือ F16 มาถือว่า ขอปล้น ขอแบ่งบุญให้เราหน่อย บุญที่แกไปวัดป่ามาเนี่ย มาขอหน่อย แม่งจะยิงทิ้งนะ ก็เอาไปเลย เอาไปหมดนั่นนะ มันไม่หมด บอกที่ฉันทำบุญมาวันนี้ทั้งหมดนั่งสมาธิถวายทานเนี่ย ยกให้แกหมดเลย ยกให้แกทั้งห้าหกคนนี่แหละ เอ้า แล้วแกให้ฉันมาแล้วไม่หมดเหรอ ไม่หมด ให้เป็นร้อยก็ไม่หมด ให้คนทั้งโลกก็ไม่หมด ความปรารถนาดีเนี่ยแบ่งกุศลให้ แบ่งให้แกไปเลย ช่วยกัน แล้วประกบกันเลย ถ้าบุญถิ่นทำได้บ่อยๆ บุญถิ่นจะรู้สึกว่าเราพบชีวิตใหม่ ชีวิตมีแต่ความสดใส ไม่หลงไม่ลืม อายุน้อยกว่าเกณฑ์ 5 ปี 6 ปี ประกบกันนะ ประกบกัน สมาธิดีมาก สังคมเธอได้แนะนำคนดีเข้ามาในวัดนะเนี่ย คนอย่างนี้เป็นครูสอนสมาธิได้ดี สมาธิดี แล้วประกบกันนะลูก ประกบกันแล้ว ก็พิจารณาดูถึงร่างกายเรา ว่าตอนนี้ใจเราอยู่ไหน ใจอยู่กับมือทั้งสองข้าง มือซ้ายมือขวาที่ทับกันอยู่ เมื่อประกบกันแล้ว จิตเราก็อยู่ที่มือซ้ายมือขวา มือซ้ายอยู่นอกสุด นึกส่งจิตไปที่มือซ้าย ดึงมือซ้ายกลับมา เพื่อจะมาเก็บที่เข่าซ้ายอย่างเดิม ทำช้าๆเหมือนขั้นตอนเดิมเลย ขั้นตอนหลังจากที่เอามือซ้ายมาเก็บเสร็จมือขวามาเก็บเสร็จก็ถือว่าเนี่ยหนึ่งเซตหนึ่ง ใช่ไหมได้ หลังจากนี้ครบแล้วซ้ายขวาเสร็จแล้วหลวงพ่อจะ ให้ลุกขึ้นเดินจงกรมแบบ ให้ต่อเนื่องกันนี้ เดี๋ยวให้ เนี่ยขั้นตอนเอามือวางไว้หน้าขาก่อน ให้เสร็จขั้นตอนนี้ก่อน ขั้นตอนนี้เอามือซ้ายดึงออกมา ดึงช้าๆตาจ้องอยู่ที่ มือซ้าย จ้องอยู่เลื่อนมาอยู่ตรงเข่าซ้าย ทำถูกแล้วก็ มือซ้าย ค่อยๆวาง ดีแล้วค่อยๆวาง มือซ้ายลง ตาจ้องอยู่ที่นิ้วก้อยซ้าย มันช้าๆ สมาธิดีมาก ตาจ้องอยู่ที่นิ้วก้อยซ้าย ดีแล้วดีแล้ว เอาละ แล้วก็ค่อยๆคว่ำลงคว่ำช้าๆจะรู้สึกว่าคว่ำลำบากเลยล่ะเพราะเรามีพลังจิตแล้ว แต่ค่อยคว่ำลง ยิ่งถ้าชำนาญขึ้นจะคว่ำไม่ลงเหมือนกันก้อนหินเลยล่ะ ค่อยๆคว่ำลงเพราะว่าแรงกำลังภายในมันต่อต้าน ครับ ขั้นตอนซ้าย ซ้ายย่างหนอสงบไปแล้ว ซ้ายย่างหนอ ซ้ายพับลงแล้วหนอ ส่งจิตไปที่ มือขวา ตอนนี้ทำกับมือขวาบ้าง ก็ดึงมือขวามา ทำเหมือนกันทำเหมือนมือซ้าย เออ เนี่ย ละสมาธิซะแล้ว วางที่ หลวงพ่อจะให้ต่อเนื่อง ทำความรู้สึกต่อเนื่อง ให้เดินจงกรม วางลงที่เข่า ก็ค่อยวางลงช้าๆ ตั้งลงก็คือตาจ้องอยู่ที่ ตาจ้องอยู่ที่ขวา จ้องอยู่ที่นิ้วก้อยมือขวา จนเป็นในป่าช้าคนเดียวกลางคืน เฉพาะจากเอาลงหน้าขานี่ใช้เวลาเป็นผู้นาน มันช้าๆ อยู่ ด้วยความละเอียดของจิต อีหยังมาสน บ่สนใจแล้ว ในป่าช้าเงียบ บ่มีหยังจักอย่าง มีแต่เสียงยุง เสียงเรไร เสียงจิ้งหรีด เสียงไม้หัก เสียงหยัง ปุ๊บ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  ลมพัดมา บ่รู้สึกหยังเลยล่ะ ถ้าจิตมันนิ่งเนี่ย จิตตาเฮาจ้องอยู่กับมือ มันอยู่หั่นแหละ บ่เห็น บ่สน แต่รถถังมาจ่อมายิงก็บ่รู้สึกอะ แต่รับรองได้ว่า พุทธเจ้าบอกว่า ผู้ประพฤติธรรม ธรรมรักษา มีเฮ็ดหยัง เพราะขนาดแต่สมาธิบ่มีหยังมาเฮ็ดหยังได้หรอก ว่างั้น เดินจงกรม เดินจงกรม ตอนนี้เราค่อยๆ เงยขึ้น สมาธิอยู่ที่ ก็อยู่ที่มือขวา เสร็จแล้วทำความรู้สึกว่าความรู้สึก รู้สึกตัว หลวงพ่อจะพาเดินจงกรม อยู่นั่นนะ หันหน้าไปทางโน้น เนี่ย นี่หลวงพ่อตัวอย่างเลยทำเพียรอย่างนี้แล้ว อย่างนั้นนะ ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม เอาความรู้สึกไปอยู่ที่กลางกระหม่อม ปักลงกลางกระหม่อม แล้วทำความรู้สึกทะลุจากกระหม่อมลงไปสมองไปที่คอไปที่หลอดอาหารไปที่หน้าท้องไปที่ ขาสองข้างความรู้สึกวิ่งไปที่ปลายเท้า ภาวนาว่ายืนหนอ ยืน ยืน หนอหนอที่ปลายเท้านะ ความรู้สึกก่อนนะนึกในใจ ทำลองทำดู แล้วปักดู ปักจึ๊ก ลงมานี่ ลงทะลุ ลุก ลุกก็เป็นแยกไปยืน ยืนหนอที่ปลายเท้า แล้ว ก็ทำความรู้สึกจากปลายเท้าขึ้นมาก็ ยืน แล้วก็ทำความรู้สึกยืนหนอขึ้นมาจน หนอขึ้นมาออกที่กลางที่สันเลย หนอ ที่นับเป็นหนึ่ง แล้วก็ทำใหม่ ยืนทะลุมา หนอที่ปลายเท้า แล้วภาวนาจากปลายเท้ายืนขึ้นมาขาที่สันหนอ ห้าครั้งทำห้าครั้ง แต่ว่าครั้งที่ห้ามันจะแค่ลงที่ต่อที่ปลายเท้าพอดี ทำด้วย ยืนหนอฮะ ทำความรู้สึก นึกเอา นึกจนจะเกิดผลจะวูบวาบ ครั้งสุดท้ายเนี่ย ยืนหนอเนี่ยมันจะลงที่ปลายเท้าพอดี ทั้งสองข้างเลย ผมว่าสึกตัวพร้อมยืนหนอเสร็จแล้วเนี่ย ก้าวเท้าขวา ตา จำเรียงดูนะ อย่าหลับตาหลับไปลม นึกความรู้สึกอยู่ที่เอามาอยู่ที่เท้าขวา ใช้เท้าขวานี่ใช้พุทธนะ ความรู้สึกพอยกที่จะเป็นพุทธ พุทธภาวนาในใจ แล้วพอวางกับพื้นจะเป็นโธเข้าใจไหมเราทำ พุทธอันนี้พุทธเองพุทธพุทธ พุทธพุทธแล้วก็โธตรงนี้นะ เสร็จแล้วข้างนี้ก็พุทธพุทธแล้วก็โธนี่นะ อันนี้พุทธ โธ อันนี้พุทธโธนี่นะความรู้สึกอยู่ที่การเคลื่อนไหว เนี่ย พุทธ โธ พุทธ ทำความรู้สึกตามเลยโธนี่ พุท นึกในใจ จะท่องมาก็ได้ เดี๋ยวพวกเทวดาหลายไปทำแล้วท่องเขาจะบอก โอ้ย เศรษฐีมันไปอะไร มันนั่งบริกรรมพุทโธพุทโธทั้งคืนเนี่ย มันก็ดีนะ บอกจะไปกินมันเท่าไหร่ ผีไปกินเท่าไหร่ แล้วมองกินไม่ได้แล้ว มันท่องพุทโธตลอดเนี่ย พุทโธ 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 เดี๋ยวตามหลวงพ่อว่านะ กลับมา เป็นอะไร เป็นเดินจงกรมนะเนี่ย ความรู้สึกตัว ตัวพร้อมรู้ตลอดว่าเราขยับไปไหน ก็เดินไป เดินไป เดินไปไหน พุทโธ เป็นกันนะ นี่คือการเดินจงกรมเนี่ย จิตจะอยู่กับการเคลื่อนไหว เวลากลับไปแล้วไปทำนะลูกนะ ทำเดินในรอบบ้านเลย เดินบนเดินขวานะ เดินรอบบ้านเลยลูก และชีวิตของหนูจะประเสริฐสุด พ่อหนูแม่ พ่อของพ่อแม่ของบุญชินก็จะได้รับ แต่ต้องแผ่เมตตาท่าน นั่งพนมมือแผ่เมตตา
ทำแล้วมันก็โล่ง มันก็นั่นแหละ
เตรียมแผ่เมตตาเด้อ พ่อตามหลวงพ่อ ผลจากการปฏิบัติธรรมวันนี้
ผลจากการปฏิบัติธรรมวันนี้
ข้าพเจ้านาย
ข้าพเจ้านาย
บุญทิน
คำศรี
ขออุทิศผลบุญขออุทิศผลบุญจากการปฏิบัติ
ขออุทิศผลบุญจากการปฏิบัติ
ให้แก่พ่อ
ให้แก่พ่อ
บอกพ่อ บอกชื่อพ่อ
พ่อถวิล คำศรี
แม่
แม่ฉลวย คำศรี
มีไผบ่ที่ต้องให้พ่อ มีสองคนนี้ติ
ครับ
ขอให้พ่อแม่ข้าพเจ้า
ขอให้พ่อแม่ข้าพเจ้า
จงมีความสุข
จงมีความสุข
จากการปฏิบัติธรรมของลูกด้วยเทอญ
การปฏิบัติธรรมของลูกด้วยเทอญ
แล้วก็ขออุทิศผลบุญจากการปฏิบัติธรรมวันนี้
ขออุทิศผลจากการปฏิบัติธรรมวันนี้
อุทิศให้กับภรรยาข้าพเจ้าชื่อ
อุทิศให้กับภรรยาของเจ้า
ชื่อนะ
นางบุญเลี้ยง คำศรี
ลูกสาวลูกชาย ชื่อหยังบอก
นางวรัญญา คำศรี บอก วรุษ คำศรี
สองคนที่ ขอให้ภรรยาและลูกข้าพเจ้า
ขอให้ภรรยาและลูกของเจ้า
จงได้รับกุศลครั้งนี้ด้วยเทอญ
จงได้รับกุศลครั้งนี้ด้วยเทอญ
ผลจากการปฏิบัติธรรมวันนี้
จากการปฏิบัติธรรมวันนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศให้แก่
ข้าพเจ้าขออุทิศให้แก่
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
และคนที่มีบุญคุณกับข้าพเจ้า
และคนที่มีบุญคุณต่อข้าพเจ้า
ขอให้ครูบาอาจารย์
ขอให้ครูบาอาจารย์
และคนที่มีบุญคุณกับข้าพเจ้า
และคนมีบุญคุณแก่ข้าพเจ้า
จงได้รับความสุข
จงได้รับความสุข
จากผลการปฏิบัติ
จากผลการปฏิบัติ
ของข้าพเจ้าวันนี้ด้วยเทอญ
ของข้าพเจ้าวันนี้ด้วยเทอญ
ผลจากการปฏิบัติธรรมวันนี้
ผลจากการปฏิบัติธรรมวันนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับ
ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับ
ญาติของข้าพเจ้าทุกคน
ญาติของข้าพเจ้าทุกคน
ขอญาติของข้าพเจ้าทุกคนจงมีความสุข
ขอญาติข้าพเจ้าทุกคนจงมีความสุข
ผลจากการปฏิบัติธรรมวันนี้
จากการปฏิบัติธรรมวันนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศให้แก่เทวดาประจำตัวข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเทวดาประจำตัวข้าพเจ้า
เทวดาประจำเรือกสวนไร่นาของข้าพเจ้า
เทวดาประจำไร่สวนไร่นาของข้าพเจ้า
ขอให้เทวดาทั้งหลาย
ขอให้เทวดาทั้งหลาย
ทั้งที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม
ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม
ชัยวันพนารามแห่งนี้
ชัยวันพนารามแห่งนี้
จงได้รับกุศลด้วยเทอญ
จงได้รับกุศลด้วยเทอญ
ผลจากการปฏิบัติธรรมวันนี้
ผลจากการปฏิบัติธรรมวันนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเปรตทั้งหลาย
ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับ
เปรตทั้งหลาย อสุรกายทั้งหลาย
อสุรกายทั้งหลาย
วิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย
วิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย
ที่เขาได้รับความทุกข์
ที่ได้รับความทุกข์
ขอให้เปรตทั้งหลาย
ขอให้เปรตทั้งหลาย
อสุรกายทั้งหลาย
อสุรกายทั้งหลาย
วิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย
วิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย
จงได้รับส่วนบุญ
จงได้รับส่วนบุญ
จากการปฏิบัติธรรมของข้าพเจ้าวันนี้ จากการปฏิบัติธรรมของข้าพเจ้าวันนี้ด้วยเทอญ ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
ผลจากการปฏิบัติธรรมวันนี้
ผลจากการปฏิบัติธรรมวันนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับ
ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับ
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงรู้แก่โทษ
จงรู้แก่โทษ
โปรดอโหสิกรรม
โปรดอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
เพื่อไม่ให้เป็นบาป
เพื่อไม่ให้เป็นบาป
ไม่ให้เป็นเวร
เป็นเวร
เป็นกรรมต่อไปอีก
เป็นกรรมต่อไปอีก
ขอความสุขความเจริญ
ขอความสุขความเจริญ
จงมีแด่เจ้ากรรมนายเวร
ของเจ้ากรรมนายเวร
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จากการปฏิบัติธรรมวันนี้
จากการปฏิบัติธรรมวันนี้
ผลจากการปฏิบัติธรรมวันนี้
ผลจากการปฏิบัติธรรมวันนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าเคยฆ่าเคยแกล้ง
ที่ข้าพเจ้าเคยฆ่าเคยแกล้ง
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
รู้แก่โทษ
รู้แก่โทษ
โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า
โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้มีเวรมีกรรมต่อไปเลย
อย่ามีเวรมีกรรมต่อไปเลย
เดี๋ยวน้ำให้กรวดเรื่องที่ถึงกรวดลงดินแป๊บเดียว กรวดน้ำที่ นั่งลุกกรวดน้ำนึกนะ กรวดน้ำลงดินเลย อ่ะ กรวดลงดินเลย เทพเทวดาทั้งหลายจงมารวมมารับผลกุศลผลบุญ และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ได้กล่าวมา ที่รับกุศลผลบุญจากบุญทินนะ คุณยังบุญทินนะ บุญทินนะ คุณยัง บุญทิน คำศรีด้วย Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ ห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแก่โลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงสำเร็จโดยฉับพลัน ขอความสำเร็จทั้งปวงจงเต็มที่ เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ เหมือนแก้วมณีสว่างไสวแผ่นดินนี้ อ่ะ เทน้ำหมดแล้วลูกนะ นั่งพนมมือรับพร นั่งที่ Sabbītiyo vivajjantu ความจัญไรทั้งปวง มาฟังไว้เฉยๆ ความจัญไรทั้งปวงขอให้หายไป โรคของท่านที่มี ถ้าหากมีจงหาย อันตรายจะมีกับท่าน ท่านจะเป็นผู้มีความสุข มีอายุยืน พร 10 ประการคืออายุ วรรณะ สุขะ พละ จงเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบเป็นนิจ มีปกติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ ขออานุภาพของพระรัตนตรัย มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์คุ้มครองครอบครองบุญทิน คำศรี ภรรยาและลูก บริวารทั้งหลาย ของท่านที่เป็นบริวารทั้งหลาย ขอให้ได้รับกุศลด้วย อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่ายาก อย่าจน เงินทองไหลมาเทมา อายุมั่นขวัญยืน ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ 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 สมความปรารถนานะลูกนะ นั่นแหละ แล้วไปบ้าน อยู่บ้านเฮ็ดวัดฝึกเฮ็ดเด้อ
ครับผม
ฝึกเฮ็ดนำลูก ว่ามันบ่ได้ซื้อไปหา บ่ต้องไปเสียค่าคอร์ส